สำหรับวันนี้ครับอยู่กับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพินิจแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับสำหรับคันนี้ครับก็คือตัว Toyota Cross นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัว Big Minor Change นะครับไม่ใช่เป็นตัว Model Year แล้วนะตัวนี้เป็น Facelift แล้วมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์อะไรต่างๆ ส่วนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับสำหรับตัว Toyota Cross ใหม่นะครับตอนนี้ก็จะตัดเหลืออยู่แค่ 4 รุ่นย่อยเท่านั้นเองครับโดยใช้ตัว GR นะครับเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็ตัวเริ่มต้นยังเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนอยู่ยังมีอยู่นะครับ 1.8 ลิตรนะครับส่วนอีก 3 รุ่นนั้นเป็นไฮบริดหมดเลยแล้วก็มีการเปลี่ยนโลโก้จากไฮบริดเป็น HEV แล้วทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่าสำหรับตัวท็อปในตัว GR นั้นมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับเริ่มต้นมาจากไฟหน้านะครับไฟหน้ามีการดีไซน์ใหม่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าไปนะครับ ด้านหน้าก็มีการกระจังหน้ายังเป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมสำหรับตัว GR นะครับยังคล้ายๆเดิมอยู่ตัวนี้ก็มีกล้องมาให้ด้วยแล้วก็โลโก้ครับสังเกตได้ว่าจะไม่ได้เป็นพื้นสีฟ้าแล้วนะครับเป็นตัวดำแล้วนะครับตัวนี้อันนี้ก็รวมมาถึงชุดแต่งมาถัดมาด้านข้างครับ ล้อนะครับใช้เป็นมิชลินขนาด 225 50 R18 นะครับก็ใช้เป็น Primacy 4 นะครับแล้วก็ล้อมีการรมดำเป็นสี two-tone นะครับรมดำแล้วก็เป็นสีโครเมียมเข้ามาให้นะครับตรงนี้แล้วก็โลโก้ที่เปลี่ยนไปนะครับตัวนี้นะครับเป็น HEV แล้วนะครับตัวท็อปมีกล้องให้รอบคันนะครับทั้งซ้ายขวาไฟเลี้ยวก็จะมาอยู่ในตัวกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสี Piano Black ให้นะครับการเข้ารถนะครับ Smart Entry ได้ทั้งสองฝั่งนะตัวนี้นะครับสามารถเข้าได้ชายล่างมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ ถัดมาล้อหลังเช่นเดียวกันครับล้อขนาด 225 50 R18 นะครับ ไฟท้ายนะครับมีการดีไซน์ใหม่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่มี shark fin เล็กๆนิดนึงนะครับคอยรีดอากาศในเรื่องของระดับเรื่องของอากาศพลศาสตร์เข้ามาให้ นะครับตรงนี้โลโก้นี่ ตอนนี้เข้ามาเต็มเลยนะครับ Corolla Cross เข้ามานะครับแล้วก็แน่นอนครับโลโก้ HEV รวมกับ GR Sport นะครับแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าไฟฟ้าไหม ฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่น GR Sport นะครับอันนี้ เข้ามาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ภายนอกในการตกแต่งต่างๆนะครับเข้ามาดูด้านหลังนะครับความเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งเล็กๆน้อยๆแต่เราอาจจะไม่สังเกตนะครับก็คือตัวไฟ นะครับไฟในห้องโดยสารนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบ LED หมดแล้วนะครับอันนี้คือจุดที่แตกต่างจากรุ่นเดิมนะ ถาดฝาท้ายนะครับแน่นอนครับ ไม่มียางอะไหล่เป็นชุด kit นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์มาให้อยู่แล้วทั้งตัวถอดน็อตล้ออะไรต่างๆนะครับแล้วตัวนี้ก็คือตัวน้ำยานะครับสำหรับปะยางแบบฉุกเฉินนะครับไม่มียางอะไหล่ในตัวที่เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้ที่เราถ่ายกันอยู่มีม่านบังสายตานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเช่นเดียวกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อผิดรูนะครับก็จะมี2ระดับนะฮะข้างบนกับข้างล่างตรงนี้อย่างนี้นะครับก็สามารถเลือกตัวนี้ถอดได้นะตัวนี้ถอดได้แล้วก็อันนี้ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ แถว2นะครับผู้โดยสารตอนหลัง สิ่งแรกที่เราจะทำ ปึ๊บ พับเบาะแบบ 60-40 นะครับเบาะข้างในก็มีการดีไซน์ใหม่ นะครับเป็นสีใหม่นะครับอันนี้ก็เลือกได้ตาม แต่ละรุ่นนะครับที่เท้าแขนนะครับที่วางแก้วไม่สุดนะ ยังลอยๆอยู่นะครับตัวนี้หัวหมอนก็สามารถที่จะดึงได้นะ ดึงได้ทั้ง3อันก็คือมี belt หมดนะครับแล้วก็ช่องแอร์หลังและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกหนึ่งจุดครับก็คือ USB นะครับช่องเสียบ USB กลายเป็นเสียบ USB-C แล้วนะครับ หลังคนขับไม่มีช่องใส่ของมีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ด้านข้างครับที่วางแก้วมาอยู่ด้านบนนะไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับวัสดุตรงที่สัมผัสจะเป็น soft touch นะครับที่เท้าแขนนะครับส่วนด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะตรงนี้ฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าในตัวท็อปฝั่งโน้นไม่ได้เป็นนะครับฝั่งโน้นไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับสิ่งหนึ่งที่หายไป แอนเบรกมือที่เท้าไม่มีแล้วนะครับหลายคนที่เรียกร้องเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่ม wireless charger เข้ามาให้ นะครับสามารถที่จะ ชาร์จไฟได้แล้วก็ตัว outlet จะอยู่ในกล่องที่เก็บของตรงกลางนะครับตรงนี้แล้วในตัวที่เป็น GR นะครับหัวหมอนจะปักโลโก้ GR อยู่ทั้งสองฝั่งอยู่ที่หัวหมอนนะครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวรอลองขึ้นมานั่งดูนะครับ ออปชั่นอะไรต่างๆนะอ่ะโชว์หน่อยแล้วกันไหนๆเข้ามาแล้ว นะครับ S23 นะยังไม่24นะครับล้นๆหน่อยแต่ชาร์จได้ ไฟขึ้นนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับจอ อันนี้ดูมุมมองหลากหลายมากขึ้นนะครับก็สามารถที่ปรับกล้องค่อนข้างคมชัดทีเดียวนะครับแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกอันหนึ่งนะครับก็คือหลังคานะครับเป็น panoramic นะครับแบบ frameless นะครับไม่มีคานกั้นตรงกลางเป็นตัวเต็มแล้วตัวนี้มีม่านด้วย นะครับเวลาร้อนๆนะครับเราก็ปิดม่านได้เลย นะครับไม่ได้เป็น sunroof glass roof เป็นแค่ glass roof นะไม่ได้เป็นซันรูฟแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ นะครับ กดแรงนิดนึงนะถึงจะเป็น one touch นะครับต้องกดลึกนิดนึงพวงมาลัย นะครับก็สัมผัสโอเคเลยนะครับ เหมือนจะไม่ได้หุ้มนะ เท่าที่สัมผัสมีเตือนด้านชนด้านหน้ามี lane keeping มีอะไรต่างๆเข้ามาครบตัวนี้ มันจะเหมือน soft touch แต่มันก็ไม่ soft ซะทีเดียว นะ ก็ มีแบบหน่วงนิดนึงก็ดูพรีเมียมขึ้นนะครับด้ามจับด้านข้างก็จะทำแบบสีโครเมียมเข้ามาให้มันดูหรูหรานิดหน่อยนะครับโลโก้ปุ่ม Start ก็จะเป็นตัว GR นะครับตรงนี้นะกุญแจ ยังทรงเดิมอยู่ นะครับยังทรงเดิมอยู่ นะแล้วก็สิ่งที่ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับก็คือกล้องบันทึกทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมไปถึง กระจกมองหลังแบบ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับไม่เป็นแบบ frameless นะยังมีกรอบอยู่นะครับแต่ว่าก็สามารถเลือกได้ นะครับ มีไฟอย่างที่ผมบอกไปนะไฟจุดต่างๆในรถกลายเป็น LED หมดแล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้ก็มีให้มา คร่าวๆนะสำหรับตัว 1.8 GR Sport ที่เป็นไฮบริดเครื่องยนต์เดิมช่วงล่างเดิมมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งพูดง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเครื่องยนต์ช่วงล่างเหมือนเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะมีกระจังหน้าแบบใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนสำหรับตัว GR ก็มีเท่านี้ครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับสำหรับคนที่ยังไม่ชอบระบบไฮบริดอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้คือตัวเริ่มต้นของตัว Toyota Cross นะครับ Corolla Cross ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 นะ มันจะบอกยังไงเอ่ยกระจังหน้าจะเป็นดีไซน์ใหม่แล้วจะคล้ายๆกับตัวรองท็อปกับตัวอีกขั้นหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่งเข้าไปไฟหน้าเราก็จะได้แบบเดียวกันแล้ว นะครับไฟหน้าจะได้แบบเดียวกันแล้วก็ fog lamp จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ นะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบอ่ะ มันไม่ใช่ล้อแม็กนะ มันเป็นฝาครอบ แต่ว่า ตัวนี้ยังดึงได้เลยนะบางรุ่นเนี่ยคุณต้องไขน็อตล้อก่อนนะถึงจะดึงออกนะครับแต่ว่ารายละเอียดเขายังเก็บดีนะมีตัวกันโคลนด้านในกันโคลนด้านในนะครับตัวนี้มีพ่นเคลือบแล้วนะซับเสียงตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้ Smart Entry หลังคาปกติเลยหลังคาปกติเลยล้อ Bridgestone นี่ให้ยางขอบเท่าไหร่มาเอ่ยมองหาไม่เจอเลยนะครับ17เอง215 60 R17 นะครับ ฝากระบะท้ายโปร่งท้าย ไม่ไฟฟ้ามืออย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีอะไรมาให้ต่างๆอย่างที่ผมบอกมาดูกันว่าตัวนี้จะมียางอะไหล่ไหมไม่มีเหมือนกันตัวเริ่มต้นก็ไม่มียางอะไหล่นะครับภายในเหมือนกัน นะครับภายในเหมือนกันเป็น LED หมดแล้วนะครับเป็นไฟ LED แล้วมี USB-C เหมือนกันนะครับเบาะจะคนละลายกันนะครับอันนั้นเมื่อกี้ที่ถ่ายมีคาดล่างตัวนี้ไปอยู่คาดบนเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับอะไรต่างๆเบาะหนัง ไม่มี wireless charger แอร์กึ่งกึ่งออโต้ยังไม่ออโต้เต็มอย่าพูดอย่างนี้ดีกว่ายังไม่ออโต้เต็มอย่างนี้นะครับไม่มีกระจกอันนี้ก็แค่ปรับด้านหลังแต่มี blind spot ให้นะผมถือว่าโอเคเลย นะครับก็ ดูกันคร่าวๆไวๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคันสุดท้ายครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวรองท็อปนะครับอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาถ่ายกระจังหน้าแบบใหม่ก็คือตัว New Corolla Cross HEV Premium Luxury นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยว่าเป็นตัว Minor Change นะครับก็คือกระจังหน้าแบบใหม่นะครับก็จะเป็นแนวแบบรถไฟฟ้าเลยนะครับคันนี้นะครับโลโก้ พื้นด้านล่างนะครับมีสีน้ำเงินสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบใหม่ไฟหน้าจะเหมือนกันทุกรุ่นจุดที่จะเปลี่ยนก็คือ ตัว fog lamp นะครับจะมาอยู่ข้างล่างนะไฟตัดหมอกนะครับตัว GR จะอยู่ตรงนี้นะอันนี้เลื่อนมาอยู่ข้างล่างอันนี้คือกระจังหน้าสีใหม่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก นะครับสีเทาๆนะครับ ถัดมานะครับล้อ นะครับล้อใช้เป็น Michelin Primacy 4 แบบเดียวกันล้อขนาด 2 25 50 R18 แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันลายล้อแม็กเหมือนกันแต่สีนะครับตัว GR จะเน้นเป็นสีดำเยอะอันนี้จะเป็นสีโครเมียมเยอะกว่านะครับอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับภายในซุ้มล้อมีพลาสติกซุ้มล้อให้นะครับซับไว้ในเรื่องของการทำความสะอาดอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะมีพ่นซับเสียงไว้อยู่ข้างในด้วยนะครับตรงนี้โลโก้ HEV เหมือนกันนะครับเน้นแล้วนะครับจะเปลี่ยนจากตัวไฮบริดเป็น HEV นะแล้วก็กระจกนะครับ มีตัวกล้องให้ด้วยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับ Smart Entry ทั้งสองฝั่ง นะครับล้อหลังอันนี้ ลายตัวสเกิร์ตด้านข้างไอตัวบังโคลนตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำสีเดียวจะไม่เหมือนกับตัว GR ที่เป็นสี two-tone นะครับมี roof rack มาให้ นะครับตรงนี้ นะเราก็มีโครเมียมตรงปลายที่เป็น Corolla Cross นะครับฝาท้าย นะครับก็เปิดปิดไฟฟ้าแล้วก็สามารถเตะเปิดได้มีกล้องมองหลัง ที่อัดนะเป็นตัวอัดนะครับบันทึกเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้ไฟเบรกดวงที่3มีที่ฉีดกระจกด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้มี shark fin อยู่ อันนี้ นะครับ พับเก็บนิดนึง นะครับก็เหมือนกันอุปกรณ์เดียวกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับเข้ามาแถว2นะครับตัวนี้เบาะก็จะแตกต่างจากตัว GR นะตัวนี้เบาะจะเป็นสี two-tone นิดนึงนะครับตัวเบาะเจาะรูระบายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นออกสีมันไม่สีดำทีเดียวสีน้ำตาลเข้มๆเลยอะนะครับสีภายในเนี่ยมันสามารถเลือกได้ด้วยนะมันจะล้อกับตามสีตัวถังนะครับจะดูในแคตตาล็อกให้นะครับว่าจะเป็นแบบไหน นะตัวนี้ไม่มีพรมให้พรมจะไปอยู่ในตัว GR ที่จะมีพรมเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้นะครับแต่ USB-C เหมือนกันนะครับช่องแอร์ด้านหลังมีเหมือนกันนะครับที่เท้าแขนมีเหมือนกันนะครับช่องใส่ของฝั่งคนขับไม่มีมีแต่ฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็ตัวรองท็อปก็มีเป็น panoramic glass roof เลยนะครับแล้วตัวนี้ก็ปิดม่านได้อยู่เดี๋ยวเราลองเปิดดูก็ได้แล้วก็แน่นอนครับไฟข้างในนะครับเป็น LED นะครับไฟสีขาวกันหมดแล้วนะไฟตรงหัวเสาไม่เกี่ยวนะอันนี้ไฟเขาตกแต่งไว้เฉยๆให้ถ่ายข้างในได้นะครับหัวหมอนตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับแต่ว่า ดันไม่ได้นะ fix ไว้ตำแหน่งเดียวขึ้นมาตำแหน่งคนขับนะครับพวงมาลัยแบบเดียวกันเลย นะที่ outlet อยู่ตรงนี้เหมือนกันอุ้ยขอโทษนะครับจอก็เป็นจอแบบ touch screen นะครับ อ้าวกุญแจเขาไม่ได้อยู่กับผมไม่เป็นไรนะจอ touch screen จออะไรเหมือนกันตัวนี้ ก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ม่านสามารถเปิดได้มีไฟเหมือนกัน นะครับก็เตือนกันชนด้านหน้า lane keeping มาให้นะครับ voice control มี cruise control มาให้ไฟหน้าแบบออโต้นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้ต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับทิปต่างๆนะเนี่ยดูแผงด้านข้างที่ผมบอกไปมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็น soft touch นะครับ เบาะตัวนี้ก็ไม่ได้ปักหัวหมอนเป็น GR นะมีกล้องให้อะไรให้เหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันนิดนึงแล้วกัน นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะใส่รายละเอียดยังไงบ้างปึ๊บปึ๊บ รุ่นใหม่ๆตัวค้ำจะมีอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะหาไม่เจอนะอยู่ข้างหม้อพักน้ำนะครับไอตัวช่องน้ำสำรองนะครับ วางเครื่องค่อนข้างจะลึกนะแล้วช่วงระยะ ข้างหน้าจนมาถึงเครื่องยนต์กว้างทีเดียวนะครับเก็บรายละเอียดดีนะโอ้นี่ตัวนี้นี่มีรายละเอียดใส่ใจรายละเอียดอยู่ นะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโฟมนะครับโฟมขึ้นรูป ก็มีตัวกันความร้อนด้วยเก็บงานค่อนข้างดี นะครับภายในห้อง เครื่องนะครับสายไฟแรงสูงสีส้มๆอย่าไปจับมันนะผมบอกก่อนนะครับอันนี้จะเป็นไฟแรงสูงนะครับปั๊ม ABS ย้ายเข้าไปอยู่ข้างในลึกทีเดียว นะอันนี้กล่องฟิวกล่องอะไรก็ service ง่ายอยู่ นะครับแบตอ๋อแบตก็มาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะแบตลูกเล็กแบต12 โวลต์ก็มาอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Corolla Cross นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อป HEV Premium Luxury อย่างที่ผมบอกไปเหลืออยู่ 4 รุ่นเท่านั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัว Toyota Corolla Cross วันที่ถ่ายอยู่ยังไม่รู้จักยังไม่ได้เปิดราคานะครับราคาจะเปิดกันในวันที่ 8 นี้นะครับหลังจาก เปิดแล้วเราก็จะลงคลิปนี้กันไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าราคาจะว้าวกันหรือเปล่า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับแล้วก็รายการวิทยุกลับให้ได้ไปถึงนะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงทาง FM 97 นะครับวันนี้สำหรับ Toyota Corolla Cross ใหม่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ